เปล่าสาวนา
ใช่มันจะเอากิจกรรมฮา
ใช่
ไอ้คริสต์มาสเข้า
เดี๋ยวกดใครไม่โดน
เป็น
ครับ
ไม่เข้าเข้าเข้า อ่ะดำดำ
สามสี่ครับ
ตามอีกรอบ ดำมาอีกรอบ
มีฮิวมือฮิวมือโอเค
เดี๋ยวมันก็ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
เสาแล้วลงเสาแล้ว อย่าอย่าเพิ่งออกนะอย่าโดนกัดติดพิษตายอีก อ่า เตรียมกลับกลับครับ
มันน่ะน่าจะไป เฮ้ยเหี้ย
อย่าดึง
ไม่ยอม
ใจเย็นใจเย็น รอรอรอ
เข้าใกล้เลย
โดนเข้าอ่ะไม่โดน
ไม่ครับ
มาเข้าเลยครับ
ปิดไฟไหม้แล้ว ทำไม
ไปกินเครื่องป๋องกับเม็ดเบิด
<chuckles> ต้องป๋องหนึ่ง ดอกเบี้ยมันอ้วนขึ้น
เครื่องป๋องที่เหลือก็ใส่เม็ด
อืม
โอ้ย
ต้องกินป๋องหนึ่ง มันเป็นแมวขี้โวยวายบักดอบบี้
โอ้โหควิด
เฮ้ยเหี้ย
เออตาย ๆ ๆ ๆ
ตาตาตารวมรวมรวม
เหี้ย ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยขึ้นไป
หมาแม่งอะไรแว้นจัดเลยอะไร
บอกเลย ตาตาตา
คุณครูมาไป
งงเลย
ไอ้เหี้ยมันแวนวิ่งมากูหนีเลย
ไอ้เหี้ย บ้ามาก
มาเลยครับมาเลย
คุณครูมามาเลย
ผม Hide ก่อนนะ วิ่งมาหน่อยหนึ่ง
ได้ได้ให้หนึ่งเลย
เอา
แต่รอก่อน
อวตารหน่อยครับ อวตารหน่อย เออเอามาสร้าง
อ่ะลุยครับลุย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 ปักเสาครับ
ไป
ผมฮิวให้ครับฮิวให้
มาเด็กเหลือหนึ่งไง
ทิ้งเสาฮิวแล้ว
รอบนี้ถ้าหลุดอีกผมขอนอนนะ
โอเค
ผม
ไม่ไหวแล้ว
ผมขอตามคุณด้วย
ไม่ไหวจริง ๆ ถ้าหลุดอีกก็พอมันเถอะ ตัวนี้
แต่ว่าเซิร์ฟมันมีปัญหาจริงๆแล้ว
ไอปิงเซนเตอร์ไอเซนเตอร์
เนี่ยมันมาช้าไอ้ตรงยิงปืนนี่แหละอย่างอื่นมันก็ไว
แล้ว แล้วรสชาติเลย
นี่ไงเขาโพสต์
โอ้
เขาโวยวายกันอยู่ไม่ใช่เหรอ?
น่าจะใช่
มีปิง
อืม เนี่ยเขาตะโกน
ชีวิตว่า
เราก็ มึงเอามาเลย ยี่สิบ กล่อง ว่างี้
<chuckles> กาชา
เรามันหวังผลพลอยได้อยู่แล้วแหละ
เอาเอาผมเจอการันตีแล้ว
ตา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 
ผมขาดอีกใบเดียวอะ ขาดอีกแค่ใบเดียวอะ เมื่อ เมื่อคืน เมื่อคืน ห้าสิบ กล่องได้แค่ใบเดียว โอ๊ย ปวดกบาลมาก นึกว่าจะได้ สอง กล่อง
ไปเดียวคือได้อะไรนะ คือแสงเหรอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
สองสามสี่ออกครับ
ทำไมไม่รอตอนซีซั่นหกที่มันเป็นอีโว
ผมชอบซีซัน สอง ครับผม
อ๋อซีซั่นสอง
ใช่ จริง ๆ ถ้าผม
ปอยระวังนะ
ผมครบแล้ว ผมเลยแลกจากซีซัน สี่ เป็นซีซัน สอง ผมอะ ใช่
ตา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 หนึ่งป้องหนึ่งป้องหนึ่ง
ไอ้ตา ตาคุณแซมรวมกันแซมรวมกันอย่าไปอย่าอย่าไปรวมเขา
เฮ้ยโหใกล้กันอย่างตรงนั้นละ
เนี่ย
ผมเอา
ไม่โดนเล่น
ต่อไป
มันตื่นเต้นนะเราอ่ะ
ซีซันสี่ ไปย่อยเป็นซีซัน
มึงอย่า
สอง ไง
กูกลัวมึงวิ่งอย่างเงี้ย <chuckles>
<chuckles> สั่นเลยสั่นเลย
กู กูกูกูเห็นคนวิ่งมาอะไรเงี้ย <chuckles> อยู่เฉยๆก็ได้เหี้ย
เนี่ยสั่นสั่นเลยสั่นเลยเสียงสั่น <chuckles> โอ้
อืม
ไม่งั้นได้นอน
ย งงไปหมดแล้ว <chuckles>
อย่านะ ให้ผมได้นอนนะ
ตา
ตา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  พบกับทวิตี้
คุณเล็กทำอะไรคุณเล็กอยู่ข้างนอกเหรอใช่ปะ ยิงแทนผมสักแป๊บเป็นสักสองนาที ทำน้ำแบบ
วิ่งแบบเร็ว
เฮ้ยชิบหายลืมน้ำแข็ง
ทำนะ อ่ะ ทำน้ำแป๊บนึงทำน้ำ
ครับ
อ่ะ
โอ้ยนี่ mechanic มันใช้แบบ จะฆ่าให้ได้นะ
มีใช้เยอะไหม
ต่อเนื่อง ใช้ต่อเนื่องเลย
นี่แหละแหวนอินมันอยู่กับมัน อยู่ที่เราจะเปิดได้หรือเปล่า
แหวนอินนี่แพงเลยใช่ไหมแหวนเอ็มอะ
แพงแพงสุดคือแหวนอิน
สองสามสี่ออกเลยครับ
หลบนะ ไม่ทันแล้วผมจะเอาแหวนแหวนกรีนม่วงแล้วเนี่ย
กินม่วง เออ status กินม่วงเหนือกว่าสีแดงใช่ไหม
จริงเหรอ
อืม
อันนี้ผมไม่รู้นะผม
ไม่รู้
ถ้ามันเหนือ ถ้ามันเหนือกว่านี่จบเลยนะ
มันมันก็พอๆกันอะผมว่าพอๆกัน
ครับครับครับ
ผมว่า stat ไม่น่าจะห่างกันมาก
โอ้โฮ ชิบหาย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 
กินกินม่วงเหมือนเหมือนจะได้ damage เยอะกว่า แต่ถ้า
ไอ้
อ๋อ
สีแดงมันได้
เหี้ย ชิบหายมาแต่ไกลเลยอะ
ได้ final เพิ่ม
อ๋อ
ต่อไปทุกคนก็ต้องถ้าเป็นตัวหลักต้องใส่แหวนมังกรกันหมดแล้วดิเนาะเพราะว่า มันดีกว่า ก็น่าจะ พอจับต้องสีแดงได้แล้วป่ะเพราะว่าสกรีนมา ผมอยากใส่ balance อยู่ตัวการ์เด้น ใส่บาลานซ์
ของดีพาราเหรอ ของดีพาราเหรอ
ใช่ของดีของดีพารา แดงพันห้าเอง
กินมา มันราคามันก็ลดแล้วเราก็จับต้องได้แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่มันก็ลง
อยู่ที่ว่าเราจะมีเงินซื้อหรือเปล่า
อ่าหลบ
เนี่ย
สามสี่เตรียมครับ
หลบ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 
ออกเลยก็ได้ออกเลย
เฮ้ยเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะสองคนน่ะ
แล้วก็กำลัง
รับสองเม็ด
ไม่เปิดสะท้อนรับ ได้มันเหรอคุณครู
<chuckles> แตก <chuckles> ค่าโจมตีมังกรมันสูงกว่าแตก
ครับนะ
<chuckles>
มานะ
อืมเหมือนมันจะโวยวายเรื่องเน็ตกันนะเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปล่าไม่รู้ล่ะกูเดาเอา
เตรียมนะจ๊ะ
สามสี่ห้าออกเลยครับ
อืม
วายจี
คุณทูเตรียมเตรียมเลยครับ
ไม่ วายจีมัน
ค่ายค่ายแบ็คพิงค์เลย
มาแล้วผมมาแล้ว
วาย จี มันค่ายเพลงลิซ่าหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
เอาให้เห็นเลขสี่เอาให้เห็นเลขสี่สไปนะสไปนะ
เฮ้ยสไปก่อนนี่เอ้ย
อย่ารวมนะเจ็บนะ
ไม่เหลือ
ไปลุย
ขอเถอะ
ให้กูจบเถอะ กูง่วงมาก
เข้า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 
เข้านะเข้านะ
โอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 
ไม่เห็นเลือดหรอขอเห็นเลือดหน่อย
อุ๊ยติดเลย
หนีแรงหนาเนี่ย
ตี debuff มันเหรอ
มี
debuff ดอกไม้อะมันรักคุณ
ดอกไม้เด้อดอกไม้เด้อดอกไม้เด้อ
ผมฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมผมไปซ้ายผมผมไปซ้าย
เออ
รอนะรอนะลุยครับโอเคสวย
เข้าเลยเข้าเลย
แตกละ
เสาครับ
ผมเตรียมข้างให้
เว้ยเดี๋ยวมันจะเลยหรือเปล่าระวังนะ
รอหน่อยนะรอหน่อยนะ
เฮ้ยระเบิดนะเอ้ยอันติโอ้โหชิบหายแล้วระเบิด
คุณยอมตอนนี้นี่ได้เรื่องเลยนะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
รออยู่รออยู่รออยู่เข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้
เดี๋ยวตีได้นิดนึงตีได้นิดนึงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะโดนป๊อปแล้วต่อไปตีนี่นะเก็บ skill ไว้ด้วย
ดอกไม้นะ
เอาเลย
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ไปครับ
อืมอืมอืมอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตี
เดี๋ยวลองหลบหลบโชว์ก่อนคุณทูทันวะนะ
เอา
ตีได้นะ
เดี๋ยว
แตกละ
โอเค
แต่แล้วแต่แล้วเดี๋ยวรอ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 เข้าเลยเข้าเลย
ตีหาง
เนี่ยอยู่ตรงขาแล้วก็หันออกไปทางหางก็ตีง่ายกว่าจะได้ไม่ต้องโดนน้ำแข็งขัด
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วมาแล้วมาแล้วรออยู่รออยู่รออยู่
เดี๋ยวรอรอบต่อไปก็ได้ครับค่อยตีหาง
เฮ้ย คำราม
อ๋อไอ้เหี้ยสะกิดสะกิด
ตี
เดี๋ยวมีฮิวมีฮิว
รอดอยู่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 
ตีสุดนะ
อ่าผมลงเสาฮิวแล้วครับ ผมปักเสาอันติ
ตีสุดนะตี
วับ
ตี
เอาเลยเอาเลยครับ
ตีหางตีหาง
ไอ้เหี้ยหมุนหัวไม่โดน
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งสี่น้ำแข็งสี่
หลมเลย เอาแข็งสี่นะแข็งสี่นะ
แข็งสี่แข็งสี่
ลงเข้าก็ได้เอาไม่ทันแล้วไม่เป็นไร มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ไม่เป็นไร
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
ครับ
ไอ้สัตว์
ครับครับ
เกือบแล้วกู
ไหนไหน
รอด ๆ ๆ อ้าว ทำไมมัน วิ่งแบบนี้วะ เกือบแล้ว
ต่อไปป้อมนะ หมุนแคสให้
เตรียมยิงป้อมครับเตรียมยิง ยิงป้อมนะ
ระวังข้ามหลอดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไว
ที่ขวาที่ขวา โอเคลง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  รอน้ำแข็งนะรอน้ำแข็งนะ
ตี แป๊บนึงแป๊บนึง
เป่าข้างนะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองบอกข้างลองบอกข้าง
ติดติดใครอ่ะ ติดใครอ่ะ โอเค ไม่ติด
เออผมแบบ
เอาเลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย
น้ำแข็ง
อยู่อยู่อยู่ใกล้นะอยู่ใกล้นะใคร
น้ำแข็งสี่
น้ำแข็งสี่นะ
ใครทำระเบียบอยู่ใกล้นะเดี๋ยวมันตาม
คุณโดนเข้าก็ได้นะไม่ทันละ ตามฝั่งนู้น ตามคุณโดนตามคุณโดน
อย่างงี้หน่อยค่อยถนัด
ว่าไง
ตีหาง
อะไร
อะไร
บิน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 ไป
ดูค้างเหรอ
เหรอ นึกว่าค้างอีก โอ้ จบเลยเนี่ย
ใจเย็นนะมันจะจบแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้โหโทษขอโทษ
อะไรอะ
ได้อยู่ยังมีเกิดยังมีเกิดอยู่มีเกิดกันอยู่
ขอโทษ
เส้น
มีเกิดกันอยู่
ผมผิดผมผิดผมผิดอันเนี้ยผมเดินไปสไลด์สองครั้งไอ้สัส
ไอ้น้อง
พาคุณพงตาย
สี่สี่น้ำแข็งครับ
น้ำแข็งนะเว้ยน้ำแข็งนะน้ำแข็ง
อ้าวรีวับรีวับเอาละเอาละ
ฝั่ง ฝั่งขวาได้เปล่า?
คุณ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 ฮิวได้ไหมน่ะเดี๋ยวผมไปฮิวให้เอาไหม
ได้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 รออยู่รออยู่
เก็บเก็บห่างไว้ก่อนนะครับ
รออยู่รออยู่รออยู่
เดี๋ยวนะเพิ่งตีนะ
โอเคโอเคโอเค
เก็บห่างไว้ก่อนนะรอ
กลับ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 ระวังน้ำแข็งนะดีมอ่ะออกไปก็ต้องระวังนะ
หายไปเลยหายไปแล้วคุณพงษ์ดูโอเคโอเค
เอ้ยระวังระวังอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นตีหาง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 
รอรอมันบินก่อน
ตีหางเอาเอาเอามาลง
รอมันบินค่อยตีก็ได้
ลงเลยโอเคเอาลุยตีครับ
ตอนบินตีก็ได้นะ
ตัดแล้วตัดแล้วหัวลงไหม
เอา
หัวไม่ลงชิบหาย
หลงหลงหลง
ลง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 
เอาลง
ลง
อุ้ยชิบหายแล้วกูปักเสาใกล้ป้อมไอ้เวรเออกู
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยตาย
ตาย <laughs> โอเค <laughs>
แต่มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่
แห้งเลยกูมันมายังไงเอาได้อยู่
แข็งแข็ง บินบิน
กลับกลับ
ไม่สิบแปด
บินบิน
กลับกลับใจเย็นใจเย็น
ทันอยู่ทันอยู่
เดี๋ยวเร็วคุณนนท์เร็วคุณนนท์เร็ว
หรือว่าตายอย่างน้อยก็ดีกว่าหลุดวะ
กดเลย กดเลย กดเลย
ไหนวะมองไม่เห็น
ถ้าหลุดแล้วชิบหายเลย
ที่ขวาได้เลย
โอเค
เอาเอาปิดงาน
จบเลยจบเลย
ดูโป๊กด้วยนะ
จะได้นอนแล้วโว้ย
โอเค
finish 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 finish
ไปพร้อมประดับแล้วกันนะ
เอ
ไปนอนพร้อมประดับแล้วกันนะจ๊ะ
ใครใครใครเป็นคน finish อ่ะเมื่อกี้ใคร finish เปิดเลย
ใครอะ
เออ
ดูยังไง
มันจะขึ้นแดงๆข้างขวา
ไม่รู้ตาม
finish
นี้สิบแปดนาที
ปือเลยอะ
เออแม่งตีหลักเมื่อกี้ผมไม่ได้ฉายาสิบแปดนาทีเลย
เอา เออว่ะ